เป็นการยูเทิร์นบนถนนจริงครั้งแรกนะครับนี่มือใหม่
คันนี้ไปก็ได้แล้ว
อ่าหมุนพวงมาลัยไว้ อ่าปล่อยไปเลยครับทีนี้ปล่อยไปเตรียมตั้งหลักที่ฝั่งซ้ายนะ อ่าคืนมาคืนมาคืนมาสองรอบสามรอบคืนมาแน่เห็นไหมล่ะ นั่นเห็นไหม
อือฮึ
เร่งขึ้นเร่งขึ้นมั่นใจตัวเองมาแล้วต้องไปให้ได้นี่คือมั่วนะครับไม่ได้ดีนะแต่ว่ามันมั่วอยู่อยู่ในเลนนี้ก่อนอย่าหนีไปไหน
เอาเหรอ เออ เออเออ
ไม่งั้นจะโดนด่า จากคนอื่นเขา นี่นี่ขนาดยังยังอันนี้อยู่นะผมบอกไปแล้วด้วยนะแต่ทีแรกแล้วว่าไม่ใช่เลนนี้แต่เราก็ทำได้อย่างนี้
เออ อื ม เราจะเอาเลนนี้เหรอถ้าเราเลี้ยวมาเนี่ย
ซ้ายอย่างเดียว
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
จำเอาไว้ด้วย อ่าไปไปเรื่อยๆครับตรงไปก่อนตรงไปก่อนตอนนี้ไม่ใช่เวลามาถามแล้วมาเราผัดเราพลาดแบบนี้ถือว่าดีอยู่
เข้าใจเข้าใจ ค่ะ อืม
อ่าถ้าอยู่คนเดียวนี่มันจะนู่นมันจะปีนไปนู่นหนักกว่าเดิมอีก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นใหม่ๆถ้าไม่ชัวร์ก็อย่าเพิ่งมาฝึกแบบนี้
อืม
อันนี้ที่ฝึกให้เนี่ยเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์เฉยๆส่วนหนึ่งถ้าไม่ใช่ก็ไม่ต้องไม่ต้องต่อก็ไปฝึกข้างนอกก่อน
ค่ะ
อันนี้ฝึกให้ดูเฉยๆว่าเออมันมันมันมีความยากมีความง่ายแตกต่างกันแต่ละพื้นที่ เพราะนั้นอย่าไปเลียนแบบนะครับมือใหม่ไม่ใช่เห็นเขาทำกูจะจัดด้วยไม่ได้นะครับไม่ได้เลยเป็นไงครับอาการเป็นไง
เออ <laughs> เก่งเลยเมื่อกี้นี้
เออนั่นแหละนั่นแหละไม่รู้ด้วยว่ามันได้แบบนี้ได้ยังไง
เออใช่ใช่ไม่ไม่รู้เลยไม่รู้ค่ะ
ใช่ไหมเออไม่รู้เลยว่ามันได้แบบนี้ด้วยได้ยังไง
เออเออเออ
แต่ก็ทำมาแล้ว
ไม่ไม่รู้ไม่รู้จริง
อ่า แล้วมีรถข้างหลังเต็มเลยนะเมื่อกี้เนี่ยเออไม่เป็นไรครับไปเรื่อยๆเร่งขึ้น
ๆอ๋อ ค่ะ
มั่นใจตัวเองเพราะว่ามันตรงอยู่แล้ว เพราะตอนนี้เราเปลี่ยนเลนก็ไม่ได้แล้วเราจะยูเทิร์นจริงๆถ้าจะเปลี่ยนต้องเปลี่ยนแต่ทีแรกแล้ว
อ๋อค่ะ
ถ้าเปลี่ยนตอนนี้คือลำบากตัวเองเข้ามาไม่ได้อีก
ค่ะ
อย่าออกนอก
มันเหมือนรถไม่ตรง
ถนนไม่เกี่ยวหรอกว่าตรงไม่ตรงอยู่ที่เราเนี่ยเออมันไม่เกี่ยวกับถนนเลย มันก็อยู่ที่เราจะบังคับมันยังไง
อือฮึ
อย่าไปโทษถนนแล้วตอนนี้
อืม
เอาละครับไปเรื่อยๆนะครับยังไงก็ชอบการสอนสไตล์นี้โทรเข้ามาได้นะครับผมจังหวัดอะไรก็ว่ากันมาครับสารคามขอนแก่นร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ก็ว่ากันไป อ่านะครับ เดี๋ยวจะยูเทิร์นข้างหน้าเลยนะ
ตรงที่
ครับใช่ตรงนั้นแหละ
ตรง
ไฟนั่นแหละ
อ๋อสรุปแล้วเลี้ยวได้ใช่
อยู่ได้อยู่ได้ เปิดไฟครับ
อ๋อ